เดี๋ยวไป
ได้ละ
สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องช่างเล่สารคามครับสิมาเฮ็ด คลิป ซ่อมรถไถนาแต่ว่ามื้อนี้ มาเบิ่งนี่ครับ นี่เครื่องยนต์เก้าห้าครับเป็นเครื่องยนต์คูโบต้าเก้าห้า แต่ว่าเครื่องตัวนี้นี่คือ บ่ติดแล้วล่ะครับแห้งอัดเบิด นะครับเครื่องรวมจอดทิมไว้ประมาณจัก อ่า ได้ประมาณจักเจ็ดปีนี่ จอดทิมไว้ครับ สีมาผ้ามา เฮ็ด ซ่อมนะครับเบิ่งรูปก่อนให้เบิ่งรูปร่าง อ้อมเบิ่งครับอ้อมเบิ่ง อ้อมเบิ่งรูปร่างของเครื่องซะก่อน ก่อนที่สิซ่อม นะครับ ก็ตอนนี้เขาอันดับแรกคือเขา ถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อน นะครับ อันดับต่อไปนะครับกรองอากาศ นะครับพี่น้องกรองอากาศครับกรองอากาศต่อกรองอากาศนี่ห้างแล้วล่ะ เกตเบิ้ง นะครับ ตอนนี้สิมา เลือกให้เบิ้ง จะเวลา ได้มั่งเบิดได้ครับนี่เฮ็ดเบิดเลย เครื่องมือกับอะไรแล้วครับตัวเดียวนั่นละ คุณครับคุณลังเชียร์กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์เขาดิ ครับเบิ้งดีๆ ครับเบิ้งไปเรื่อยๆครับม้วนๆขันผู้ได้บ่ม้วนกับเบิ้งไปซะก่อน อืม เพิ่นว่าให้ฝากกด ติดตามกับซับตะไคร่มาให้น้ำในพะนะ น็อตเน็ตร่วมกันเลยครับเดี๋ยวเก็บเก็บใส่ขึ้นให้เขา อืมแล้วก็กับน็อตเหลือนั่นแหละ เหลือคือเก่าน็อต กับเสียมีสองอัน บ่พอกับเสียอันเดียวกันบ่ นี่นะครับกูลองก้นถอดนี่อันนี้ของถอดนี่ครับ ครับน็อตขันท่อดีสองตัว ครับ น็อตขันท่อดีมีสองตัวนะครับ อันใดบ่เข้าใจกะ ขอมาถามได้เพิ่นว่าถามหยังก็เขาเอิ้นตอบคำถามติ
คอมเมนต์
เออคอมเมนต์ สอบได้ครับถามได้แต่อย่าด่า เฉพาะน็อตท่อดีนี่ บ่ยาวบ่สั้นเกินไปนะครับพี่น้อง สิมีน็อตของท่อดีนี่สิเป็นเอกลักษณ์อยู่ อย่ายาวโพดครับผู้ลางคนใส่ยาวโพดขันเข้าไปขาด นะครับมันสิเฮ็ดให้ฝุ่นเข้า ในเครื่องยนต์เขาได้ หนึ่งตัวเสร็จไปแล้ว
ปิ้ว
ใส่อยู่ตัวเดียวนี่ละ เอาท่อไอเสียกระถอดไว้แล้วเหรอบ้างหัน สไตล์ผมผมสิถอดนี้นะครับ ถอดไอดี เคียงเนี่ยแหละพี่น้องเพราะว่าเขาบริถอดอยู่แต่เครื่อง นี่ถอดค่าโค้ง อ่าเพราะว่า
ไปล้างขาก่อนแป๊บหนึ่ง
ค่าโค้งค่าก็หัวดิ
ไปล้างขาก่อนนะ
นะครับฝาข้อวาล์วเราออกมาแล้ว มีอะไรก็อ่อนละ ชุดกระเดื่องวาล์วนะครับชุดกระเดื่องวาล์ว นะครับถอดลักษณะนี้นะครับเด้อ จะไปถอดจังซี่ถอดจังซี่ บ่ถือลักครับ ถอดมาเปิดซี่ตัวเดียวดึงออกมาเลยครับ หมวกวาล์วนะครับอย่าลืมอย่าหาย หมวกวาล์วนะครับ <coughs> ต่อไป นะครับแกใส่สองตัวด้วยครับเด้อสีถอด ท่อแรงดัน เรียกว่าท่อแรงดันสูง นะครับตัวนี้ซื้อเบอร์สิบเจ็ดตัวเดียว ออกมาเลยครับแต่ว่าตัวล่างต้องออกเบอร์สิบเก้าจับน้ำเด้อพี่น้อง สิบเจ็ดกับสิบเก้าเด้อครับตัวนี้ มันก็สิบตามกันออกมา เลื่อนหัวฉีดบ่ต้องถอดนะครับถ้าเขาบ่ต้องการเปลี่ยนหัวฉีด นะครับพี่น้องบ่ต้องถอด เลื่อนหัวฉีดตัวนี้บ่ต้องถอดถ้าเขาบ่ต้องการเปลี่ยน นะครับใส่ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วแล้วทางต่อทางถอดไอเสียแล้วแล้วถอดไอเสีย น็อตสองตัวนี้อย่าลืม ครับ น็อตคันหางปลา ตั้งสายพัดพัดลม อย่าลืมสิบออกเด้
แล้วไม่ก็ไม่แล้ว
ออกกองเสียมาอีกแล้ว น็อตสั้นๆนะครับ ประมาณครึ่งนิ้ว
ล้างขามา น้ำมันเครื่อง
นี่เป็นบล็อกพิเศษครับเครื่องมือพิเศษ เฮ็ดเอาเอง
เงี้ยแล้ว เดี๋ยว
เนียนดีครับ
ตูด ฮัลโหล
เป็นบล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ฮัลโหล หาเครื่องเที่ยวบ้างหน่อย พี่ช่อง ไปไหนแล้วไปเสีย
แห้งดึงจังไรครับเป็นบล็อก ที่ทำขึ้นมาพิเศษเพื่อ ทำฟ้าสูบ โดยเฉพาะ ตัวนี้น่าจะยาวละ <coughs> อืม ตามละตัวนี้ ขันมันหลุดออกมาสิ นะครับพี่น้อง
อ้าวอีกแล้ว
จะต้องไปขันตอนประกอบอีกรอบนึง สี ประกอบไปแล้วเวลาเขาสิประกอบ จะต้องขันเสา เสาตัวนี้ก่อนนะครับอย่าขันเข้าไปเลยเด็ดขาด สีเช็ดให้ฟ้าสูบของท่านแตกได้ง่ายครับมันเป็นฟ้าสูบแตกหรือโกงได้
มาแล้ว
นะครับเสร็จแล้วถัดถัดถัด ครับ อ้าวล่ะครับ เราจะบอกให้ต่อไปคือ การที่จะเอาบ่าวาไปตีบ่าวาหรือจอรอดไม้นะครับแต่เราไม่ได้ทำเองครับเป็นโลกึ่ง นะครับ จบคลิปแค่นี้ก่อนเรารอรอดูต่อไปว่าเราจะเอาลูกสูบแหวนออกยังไง ครับ